ทำอย่างไรให้ตัวเองมีความสุขทำอย่างไรให้คนใกล้ตัวมีความสุขนะคะ เราใกล้จะถึง ครบหรือยัง ขอบคุณมากค่ะป้าออสที่มาเป็นกำลังใจเนาะชั่วโมงนะคะ สามารถรับลม เย็นๆ1 ชั่วโมงกับการที่อยู่นอกบ้านเนาะ ค่ะ เลยมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายอย่างไรนะคะให้เหมาะสม กับตัวเองเหมาะสมกับเพื่อนๆในวัยนะคะก็วันไหนที่คุณแม่ว่างนะคะ คุณแม่ก็ เมสเสจหลังบ้านมาหาลูกก็ได้ค่ะลูกจะแนะนำวิธีให้ได้ให้คุณแม่ไปเฉลิมฉลองกับ ครอบครัวเนาะค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณแม่มากค่ะขอบคุณจาก ขอบคุณนะคะหนึ่งดวงตาที่มาเป็นเพื่อน ไม่ทราบว่าเป็นท่านใดนะคะ stream ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้ยดีใจดีใจ แม่นะคะที่คุณแม่เข้ามาให้กำลังใจค่ะว่า ถ้าคุณแม่คะถ้าเกิดว่า อาทิตย์ที่ผ่านมามันก็จะหนาวมากใช่ไหมคะหนาวมากๆเราก็ไม่ได้ออกนอกบ้านนะคะเพราะว่าเราต้องดูแลผู้สูงอายุค่ะ 5 โมง 5:25 5:30อยู่ประมาณนี้ค่ะทำให้เราได้สดชื่นเราร่างกายแข็งแรงและมีประโยชน์มากมายนะคะการออกกำลังกายทำให้เราได้นอนหลับสบายด้วยค่ะกลางคืนเราก็จะได้หลับสบายผ่อนค่ะ เหนื่อยหอบ เราก็จะมา ลงไลฟ์เสร็จแล้วก็สุภัตตาก็จะวิ่งนะคะ ในที่นี้ก็คือคนที่ดูโฆษณาดูคลิปเป็นเนาะก็จะได้เหรียญเรียวรัวนะคะคุณแม่ ได้วันละกี่เหรียญประโยชน์มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งการจ็อกกิ้งหรือการจะเล่น โยคะนะคะใช่ไหมคะการที่เราอยู่แต่ในบ้านเนาะมันก็จะไม่ เห็นแต่ที่ซ้ำๆเดิมๆเราก็เลยออกมาทุกใจให้กันค่ะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวลูกก็จะไป นะคะเดี๋ยวเข้าบ้านก็จะไปเยี่ยมชมคุณแม่ไปดูถ้าเราดูโฆษณาในวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่ค่ะที่เข้ามาเป็นเพื่อนสู่เนาะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณกำลังใจ ยินดี กันอยู่เนาะเราก็มาแบ่งปันกันค่ะแต่วันนี้เนาะป้าตาก็ยืนยันตัวตนด้วยการพาเดินออกกำลังกายนะคะรัก ใช่ไหมคะให้ความรักกับผู้อื่นคนที่สุขที่สุดก็คือตัวเราเนาะนี่นอกเหนือจากออกกำลังกายแล้วนะคะเมื่อกี้ออกกำลังกายเนาะ ไม่มีอะไรที่จะ ตายตัวนะคะ มันก็จะแบบประมาณมืดๆเนาะเส้นชัยเขามีไว้นะคะเงินในอากาศใครๆก็อยากได้แต่ทำอย่างไรที่เราจะได้แล้วเราก็จะรักษามันไว้นะคะคุณภาพ นะคะ เห็นไหมคะเราแข็งแรง เราก็ได้ดูแลผู้อื่นด้วย ทำวิ่งหลังจากนั้นนะคะถ้าเรามาออกกำลังกายเราจะไม่สามารถที่จะ พูดคุยได้นะคะก็เลยเป็นตอนนี้เป็นว่าเดินให้เกิด ความชิน ของร่างกายนะคะแล้ว การยืดเหยียดมันก็จะช่วยเราด้านออกกำลังกายมีประโยชน์มากมายหลายอย่าง ทำให้ร่างกายแข็งแรงอันดับแรกค่ะ ทำให้หัวใจเรามีความสุข เดินออกกำลังกายวิ่งออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นการสูบฉีดให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจใช่ไหมคะทำให้หัวใจเราแข็งแรงยามเย็นๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะอาจจะเปิดบ้านนะคะเปิดบ้านเอาเนื้อหาสาระการจะนะคะ พูดคุยในการออกกำลังกายดีมีประโยชน์อย่างไรนะคะแล้วก็เราก็กับเพื่อนๆนะคะออกกำลังกายในผู้ดูแลออกกำลังกายในผู้สูงวัยทำให้ร่างกายแข็งแรงจิตใจสดชื่นแจ่มใสนะคะเพื่อนๆ ยิ้มให้สวยๆให้ตัวเองนะคะให้พลังบวกกับตัวเองนะคะรักตัวเองนะคะสุภัตตาก็วิ่งบ้างเดินบ้าง แต่ตอนนี้ขอเดินก่อนค่ะ เดินแค่นี้ก็ เหนื่อยหอบเหมือนกันค่ะ stream ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้ยดีใจดีใจ ยาพิเศษ นะคะ การออกกำลังกายกับผู้สูงวัยการออกกำลังกายกับผู้ดูแลนะคะเพื่อนๆแนะนำกันที่แนะนำพูดคุยกันค่ะว่าโน่นนี่นั่นนะคะก็ เดี๋ยววันหลังก็จะเอามาแบ่งปันนะคะ เป็นอะไรที่สวยสดงดงามมากค่ะมาม่าไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ <laughs> เทศกาลนี่ก็ไม่ได้ไปไหน แต่ก็มีความสุขค่ะแม่ได้ดูแล ออกกำลังกายออกไปแล้วเราก็จะได้กำลังนั้นกลับมาถ้าเราไม่ออกกำลังกายเราก็จะไม่ได้กำลังกลับมานะคะไม่ว่าจะเป็นวัยไหนค่ะเก่งรักผู้อื่นแล้วก็รักโลกนะคะเพื่อนๆสโลแกนของคุณครูสอนนะคะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่สวยงามกับว่าเราได้ออกกำลังไปเนาะเราก็จะทำให้เราเหนื่อยเมื่อยล้าใช่ไหมคะการที่เราเหนื่อย การที่เราเมื่อยเราล้าเราก็จะมาแล้วเนาะเราลงทุนมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะประสบความสำเร็จแล้วเราต้องมีรายได้ใช่ไหมคะการจะสร้างรายได้ เปิดตาเองรักผู้อื่นแล้วก็รักโลกนะคะเพื่อนๆสโลแกนของคุณครูสอนนะคะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่สวยงามก็มาพูดคุยทักทาย พูดคุยกัน ดีใจมากค่ะคุณแม่ยินดีด้วยนะคะมีผ่านแล้วมีโฆษณาตั้งแต่วันแรกที่ผ่านค่ะเดี๋ยวสู่จะเข้าไปดูเนาะให้เราสร้างนะการออกกำลังกายกับผู้สูงวัยการออกกำลังกายกับผู้ดูแลนะคะเพื่อนๆแนะนำกันที่แนะนำพูดคุยกันค่ะว่าคุณแม่ผ่านแล้วก็ดีขอแสดงความยินดีนะคะ ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะสุก็ ขออนุบางช่วงค่ะ ดีจังเลยเนาะคุณแม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดสู่ อยู่กับเราก็ควรจะอ้าปากอย่างนี้ค่ะ ในกรามก็ได้กรามเนาะแล้วใบหน้า ในหน้าผากนะคะ เห็นไหมคะอะไรที่ลูกจะแนะนำได้นะคะคุณแม่ก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะ คือ ถ้าเราลงทุนผ่านเรียวเนาะเรียวมันได้เงินนิดเดียวค่ะแม่แต่ภาพสตรีมเนี่ยอาจจะได้เงินเยอะนะคะ ได้บรรยากาศเอาวิวสวยๆนะคะ 5 นาทีอะไรที่ลูกจะแนะนำได้นะคะคุณแม่ก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะ คือ ถ้าเราลงทุนอีกแบบรูปแบบหนึ่งนะคะการยืดเหยียดร่างกายค่ะว่าเหมือนกับว่าเราวอร์มร่างกายเราจะทำอะไรเราก็ควรจะวอร์มร่างกายเพื่อน นี่ก็เนาะมาพูดคุย ทักทาย ไม่ถึงกิโลค่ะประมาณ500-600 เมตรได้อยู่นะคะ ถามว่าลึกไหมก็ไม่ลึกค่ะแต่ ดีใจมากค่ะคุณแม่ยินดีด้วยนะคะมีผ่านแล้วมีโฆษณาตั้งแต่วันแรกที่ผ่านค่ะเดี๋ยวสู่จะเข้าไปดูเนาะให้เราสร้าง ไม่มีอะไรที่จะ ตายตัวนะคะ มันก็จะแบบประมาณมืดๆเนาะสักประมาณ ลงไลฟ์เสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นการวิ่ง ก็น่าจะอยู่ข้างนอกเนี่ยประมาณหนึ่งให้ออกกำลังกายค่ะเอาตามวัยนะคะวัยไหนที่เราเหมาะสมกับอะไรนะคะมีมากมายหลายอย่างให้เราเลือกออกกำลังกายกัน นะคะ เองให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะการที่เราจะไปบ้านเพื่อนนะคะควรแวะเข้าไปกับเป็นการที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆกับคุณแม่ด้วยสุจะไป บ้านแม่นะคะตอนนี้จะไปบ้านคุณแม่นะคะ เดี๋ยวสุเข้าบ้านก่อนนะคะ อีก หนึ่งไงหอบ เราก็จะมา ลงไลฟ์เสร็จแล้วก็สุภัตตาก็จะวิ่งนะ cardio ประมาณบ่ายสามโมง cardio ก็ประมาณ 45 นาทีนะคะ ก็เสร็จแล้วก็จะอาบน้ำกันอยู่ช่วงหนึ่ง ไลฟ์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 สดสู่ยังไม่เคยได้ไลฟ์เลยค่ะแม่ตั้งแต่วันที่ผ่าน มันก็เลยทำให้การเข้าถึงก็ลดช่วง สำคัญที่สุดนะคะ สำคัญที่สุดคือการออกกำลังกาย เหมือนกับว่าเราได้ออกกำลังไปเนาะเราก็จะทำให้เราเหนื่อยเมื่อยล้าใช่ไหมคะ การที่เราเหนื่อย การที่เราเมื่อยเราล้า เราก็จะอะไรที่ดีที่สุดค่ะ เป็นยาวิเศษชนิดหนึ่ง ออกกำลังกายกีฬา ออกกำลังกายอย่างไรให้เหมาะสม นะคะ ก็เป็นการยืนยันตัวตนอีกรูปแบบหนึ่งค่ะอยู่คนเดียว <laughs> แต่ไม่ละค่ะสุภตา ไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดพูดคุย ที่ใครผ่านไปผ่านมา